10 อันดับวัดไทยที่เฮียนที่คุณต้องขนหัวลุก อันดับ 10 วัดเกตการาม เชียงใหม่ เชียงใหม่ ยามค่ำคืน อากาศเย็นยะเยือก หากคุณได้มีโอกาสเดินผ่านวัดเกตการาม ริมแม่น้ำปิง อย่าลืมเงยหน้ามองขึ้นไปยังโบสถ์เก่า เพราะมีคนเคยเห็นเงาคนยืนมองกลับมาจากบนนั้น ทั้งที่วัดปิดไปนานแล้ว ว่ากันว่าโบสถ์แห่งนี้เคยเป็นที่คุมขังนักโทษ วิญญาณเหล่านั้นยังไม่เคยไปไหน อันดับ 9 วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ภูเขาทอง กรุงเทพ เสียงลมหวิวผ่านยอดภูเขาทอง แต่มีบางคนได้ยินเสียงสะอื้นปะปนมากับสายลมนั้น ใต้ภูเขาทองแห่งนี้เคยเป็นหลุมศพรวมของเหยื่อโรคหาในอดีตนับพันศพ เงาดำที่วนเวียนรอบเจดีย์ในยามค่ำคืน อาจไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ยังรอส่วนบุญจากคนเป็น อันดับ 8 วัดหนองขุนชาติ อุตรดิตถ์ เสียงระฆังดังเบาๆตอนตี 3ทั้งที่ไม่มีใครตี โบสถ์ร้างที่นี่เป็นที่เก็บศพไร้ญาติ ชาวบ้านบางคนฝันถึงคนแปลกหน้ามาขอให้ช่วยเผาศพให้ ควันดำที่ลอยออกจากหลังคาโบสถ์ในคืนเดือนดับ อาจไม่ใช่ควันไฟ แต่มาจากวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปไหน อันดับ 7 วัดร้างบางกะปิ กรุงเทพ วัดที่ไม่มีพระจำพรรษา กลายเป็นแหล่งรวมของเรื่องเล่าสยอง ผู้คนที่เดินผ่านกลางดึกได้กลิ่นศพโชยมา ทั้งที่ไม่มีงานศพ บางคนได้ยินเสียงกรีดร้องยาวๆจากในศาลา แต่พอเดินเข้าไปกลับไม่เจอใครแม้แต่เงา อันดับ 6 วัดเสมียนนารี กรุงเทพ ริมรางรถไฟคือที่ตั้งของวัดเสมียนนารีที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮียน บางคนขี่จักรยานผ่านตอนกลางคืน เห็นคนเดินตัดหน้ากระทันหัน แต่เมื่อหยุดรถกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงล้อเหล็กบดราง บางครั้งดังก้องแม้ไม่มีรถไฟ อาจเป็นเสียงจากโลกวิญญาณ อันดับ 5 วัดสวนแก้ว นครปฐม วัดแห่งการเมตตา แต่ในความเงียบของค่ำคืน กลับมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ บางคนได้กลิ่นเหม็นไหม้ลอยมากลางดึก ทั้งที่ไม่มีการเผาศพเลย ว่ากันว่าที่นี่เคยฝังศพไร้ญาติหลายร้อยศพ วิญญาณเหล่านั้นยังรอใครสักคนช่วยส่งพวกเขาไปสู่แสงสว่าง อันดับ 4 วัดปทุมวนาราม กรุงเทพ กลางเมืองแสนวุ่นวาย ซ่อนความเงียบงันของวิญญาณที่เคยหลั่งเลือดเพื่อบ้านเมือง วัดปทุมวนารามเคยเป็นที่เสียชีวิตของผู้คนระหว่างเหตุการณ์การเมืองปี 2553 หลายคนได้ยินเสียงปืนดังกลางดึกและเสียงผู้หญิงร้องไห้ทำที่รอบวัดไม่มีใครเลย อันดับ 3 วัดบางแพรกใต้ นนทบุรี เสียงน้ำกระเซ็นในความมืดและเสียงหัวเราะของเด็กๆ อาจไม่ใช่เสียงลมเล่นน้ำ วัดบางแพรกใต้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เคยเกิดเหตุเรือล่มทำให้มีศพจำนวนมาก วิญญาณเด็กยังคงเล่นน้ำอยู่ แม้ไม่มีร่างกายอีกต่อไป อันดับ 2 วัดไผ่เงิน โชตนาราม กรุงเทพ ในค่ำคืนหนึ่ง ขณะเมรุสงบนิ่ง เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังขึ้นใต้ต้นโพ มีคนเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับ ไม่หายใจ ก่อนที่เธอจะหายวับไปในความมืด วัดแห่งนี้เคยเป็นจุดที่คนมากมายจบชีวิตด้วยตนเอง และวิญญาณเหล่านั้นยังไม่เคยหลับ อันดับ 1 วัดมหาบุตร ศาลแม่นาค กรุงเทพ แม่นาคชื่อที่ทุกคนรู้จัก แต่เธอยังคงเฝ้ารอพ่อมาก อยู่ไม่ห่างจากศาลภายในวัดมหาบุตร เรื่องเล่าเรื่องจริงปะปนกันมานานนับร้อยปี มีคนพบหญิงชุดไทย เดินเงียบๆใต้ต้นไม้ หายไปกับความมืด บางคนเคยฝันเห็นเธอมายืนปลายเตียง ใครจะกล้าเดินผ่านศาลแม่นาคคนเดียวตอนตีสอง <laughs>